เสียงปืนก้องสะท้อนผ่านหุบเขา ควันหนาทึบลอยคลุ้งเหนือหมู่บ้านเล็ก กลิ่นดินปืนปะปนกับกลิ่นเลือดคละคลุ้ง ทหารหนุ่มชื่ออนันต์ยืนกลางถนน มือกำปืนแน่น เหงื่อไหลผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงหวีดของกระสุนพุ่งเฉียดหู แรงสั่นสะเทือนจากระเบิดใกล้เคียงทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ลมหายใจของเขาหนักและร้อนราวกับไฟ บ้านไม้สองชั้นพังครืนลงมาทางด้านซ้าย เสียงร้องไห้ของเด็กเล็กดังแทรกผ่านเสียงปืน กลิ่นไหม้จากเศษไม้ที่ลุกไหม้ทำให้ตาแสบ เขามองไปทางตรอกมืดข้างหน้า มีร่างหนึ่งยืนอยู่กลางเงาไฟ สายตาจ้องมาที่เขาไม่กระพริบ ลมแรงพัดเศษกระดาษและฝุ่นโคลนหมุนวน เสียงกระซิบแผ่วเบาอ่อยมากับลม เป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เงาร่างนั้นก้าวออกมา บนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลและเลือดที่ยังไหล อนันต์ยกปืนขึ้นเล็ง มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่สายตาไม่ละจากเงาร่างตรงหน้า เงาร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ แต่ในมือมีบางสิ่งกำแน่น แสงไฟสะท้อนเป็นประกายโลหะ เสียงระเบิดครั้งใหม่ดังสนั่นจากด้านหลัง พื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรง แต่สายตาของอนันต์ยังจับจ้องเพียงเงาร่างนั้น เงาร่างค่อยๆเปิดมือออก สิ่งที่อยู่ในมือทำให้เลือดในกายของอนันต์เย็นเฉียบทันที สิ่งที่อยู่ในมือเป็นล็อกเก็ตสีเงิน มันเปื้อนเลือดจนแทบมองไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรภายใน อนันต์ก้าวเข้าใกล้ช้าๆ เสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นกรวดดังชัดเจน ลมหายใจของเขาหนักและสั่น เงาร่างนั้นไม่ขยับ เพียงยืนอยู่ใต้แสงไฟที่สั่นไหว เงาของเปลวไฟเต้นระบำบนใบหน้าที่ซีดเผือด อนันต์มองไปที่ล็อกเก็ต ในนั้นเป็นภาพหญิงสาวยิ้มอ่อนโยน และเด็กเล็กที่ยืนอยู่ข้างเธอ เลือดหยดลงบนพื้นช้าๆ เสียงเหมือนหยดฝนตกใส่แอ่งน้ำ ความเงียบรอบข้างกลับน่ากลัวกว่าเสียงปืนเมื่อครู่ เงาร่างค่อยๆพูดด้วยเสียงแหบพร่า คำพูดขาดหายราวกับถูกกลืนไปกับลม แต่ชื่อหนึ่งดังชัดเจน เป็นชื่อของอนันต์เอง เขาแข็งค้างราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก แสงไฟจากบ้านที่ลุกไหม้ส่องให้เห็นใบหน้าของเงาร่างนั้นชัดขึ้น มันไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ใครที่เขาเคยพบในสนามรบ มันคือคนที่เขารู้จักดี คนที่เขาเคยเชื่อว่าตายไปแล้วในสงครามครั้งก่อน อนันต์ยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงปืนจากที่ไกลยังดังเป็นระยะ แต่ในหูของเขามีเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ร่างตรงหน้าค่อยๆก้าวออกมาจากเงาไฟ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและร่องรอยไฟไหม้ ดวงตาที่เคยมองด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเจ็บปวดลึก ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง อนันต์จำได้ชัด นี่คือจักรพงษ์เพื่อนสนิทที่สุดในกองร้อย ชายที่หายสาบสูญไปเมื่อ3 ปีก่อน มือของจักรพงษ์ยังคงกำล็อกเก็ตแน่น เลือดยังหยดต่อเนื่องลงบนดินสีดำ กลิ่นควันไฟและเลือดผสมกันจนหายใจแทบไม่ออก ดวงตาของจักรพงษ์มองตรงมาที่อนันต์ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผลว่าทำไมเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ก่อนที่อนันต์จะพูดอะไรออกมา เสียงคลิกโลหะจากด้านหลังดังขึ้น เย็นเฉียบจนขนลุกไปทั้งร่าง มีใครบางคนเล็งปืนมาที่ทั้งสองคน ลมหายใจรุนแรงและหนักหน่วงดังขึ้นจากความมืด เสียงโลหะขยับชัดขึ้น เป็นเสียงไกปืนที่ถูกง้างช้าๆ ในเงามืดหลังเศษกำแพงพังมีร่างหนึ่งยกปืนขึ้นเล็ง ไฟจากบ้านที่กำลังไม่ส่องให้เห็นเงาเคลื่อนไหวบนพื้น ลมแรงพัดควันและฝุ่นกรูเข้าใส่หน้าของอนันต์ ตาเขาแสบจนต้องหยีบตาลง จักรพงษ์ยังยืนนิ่ง มือกำล็อกเก็ตแน่น เลือดยังคงหยดไม่หยุด อนันต์ค่อยๆหันไปทางเสียงนั้น ภาพเบื้องหน้าทำให้เขาหยุดหายใจ คนที่ถือปืนคือเพื่อนร่วมรบอีกคน ชายที่ควรอยู่คนละฟากสมรภูมิในตอนนี้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยความเกลียดชัง สายตาแข็งกระด้าง ปืนจ่อเป้าหมายตรงมายังจักรพงษ์ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยควัน ฝนเริ่มโปรยลงมา ละอองฝนผสมกับกลิ่นดินปืนและเลือด ทุกอย่างนิ่งงันเพียงชั่ววินาที ก่อนเสียงปืนจะดังสนั่นก้องไปทั่วทั้งซอยแคบ กระสุนพุ่งทะลุความมืด เสียงก้องสะท้อนระหว่างกำแพงที่พังยับ อนันต์รีบก้มหลบโดยสัญชาตญาณ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา จักรพงษ์ทรุดตัวลงกับพื้น เลือดกระเด็นบนฝุ่นและฝนที่สาดลงมาไม่หยุด ล็อกเก็ตในมือเขาหล่นลงข้างตัว ฟ้าเปิดออกเผยให้เห็นภาพครอบครัวที่เต็มไปด้วยรอยเลือด อนันต์ตะโกนเรียกชื่อเขา เสียงสั่นและเต็มไปด้วยความโกรธ แต่คนที่ยิงยังคงยกปืนขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าไร้ความลังเลราวกับถูกความแค้นครอบงำ สายฟ้าผ่าลงใกล้พอให้เห็นชัด ชายผู้ยิงคือรัฐเพื่อนร่วมรบอีกคน คนที่เคยสูญเสียครอบครัวจากการโจมตีที่เชื่อว่าจักรพงษ์เป็นต้นเหตุ สายตารัฐเต็มไปด้วยความคลั่งแค้น ฝนทำให้ปืนในมือเขาเปียกและสั่นเล็กน้อย แต่เขาไม่หยุดเล็ง อนันต์ยกปืนขึ้นตอบโต้ ลมหายใจหนักและร้อนเผา เขาไม่รู้ว่าควรปกป้องใคร ทุกอย่างสับสนเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงพร้อมกัน เสียงฟ้าผ่าอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้น มีเพียงกระสุนอีกนัดที่พุ่งออกจากเงามืดโดยไม่รู้ว่ามาจากใคร เสียงกระสุนปะทะร่างดังหนักแน่น ร่างหนึ่งล้มลงกระแทกพื้นโคลนที่เปียกด้วยฝน ทุกอย่างนิ่งงันราวกับเวลาได้หยุดหมุน อนันต์หันมองอย่างตื่นตระหนก จักรพงษ์นอนนิ่งไม่ไหวติง เลือดผสมกับน้ำฝนไหลเป็นทางยาวไปตามร่องถนนแตก รัฐยืนนิ่ง ปืนในมือยังชี้ไปข้างหน้า แต่แววตาเริ่มสั่นไหวเมื่อมองร่างที่ล้มลง ฝนตกหนักขึ้น เสียงฟ้าผ่าดังเหมือนกลองศึกในท้องฟ้าที่มืดดำ ลมแรงพัดเศษไม้และผงเถ้าลอยหมุนรอบตัวพวกเขา อนันต์ค่อยๆเดินไปหารัฐ สายตาเต็มไปด้วยคำถามและความโกรธ แต่รัฐไม่พูดสักคำ เพียงชี้ไปที่ล็อกเก็ตที่ตกอยู่ข้างร่างจักรพงษ์ อนันต์ก้มลงเก็บล็อกเก็ตขึ้นมา เมื่อฝาเปิดออกเต็มที่ เขาเห็นภาพครอบครัวหนึ่งกำลังยิ้มอยู่หน้าบ้าน และในมุมภาพมีรัฐยืนอยู่ตรงนั้นด้วยรอยยิ้มกว้าง เลือดในกายอนันต์เย็นเฉียบทันที ทุกอย่างที่คิดว่ารู้กลับเริ่มบิดเบี้ยวในพริบตาเดียว อนันต์ยืนถือภาพนั้นมือแข็งค้าง เสียงฝนกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงความเงียบเย็นชา สายฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นสีหน้าของรัฐชัดเจน มันไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนลึกอยู่ข้างใน รัฐพูดเสียงต่ำเสียงสั่นเหมือนกลั้นบางสิ่งเอาไว้ เขาคือคนที่พาครอบครัวฉันไปวันนั้น สายตารัฐจ้องไปที่จักรพงษ์ที่นอนแน่นิ่ง ฉันเห็นกับตาเขาใส่เครื่องแบบเราแต่ทำร้ายคนของเราเอง อนันต์สับสนเหมือนสมองหยุดทำงาน ภาพครอบครัวในล็อกเก็ตเชื่อมโยงกับคำพูดรัฐ แต่ก็ยังไม่อาจอธิบายทุกอย่างได้ ฝนยังเทกระหน่ำ ร่างจักรพงษ์เริ่มขยับเล็กน้อย เขายังไม่ตาย ลมหายใจเบาเหมือนเงาไฟที่กำลังจะดับลง ดวงตาของจักรพงษ์ลืมขึ้นช้าๆ เขามองอนันต์มองรัฐ ริมฝีปากขยับเปล่งเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มันไม่ใช่ฉัน อนันต์ชะงัก รัฐกำปืนแน่นกว่าเดิม ฝนยังคงตกหนักจนทุกอย่างเริ่มพร่ามัว รัฐก้าวขึ้นหนึ่งก้าว ปลายปืนยิงจ่อแน่วแน่ไปที่จักรพงษ์ ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้นที่ลุกไหม้มานานหลายปี อนันต์ยกมือห้ามทันที สายฝนไหลผ่านใบหน้าเย็นเฉียบ รอให้เขาพูด เสียงอนันต์ดังแข่งกับเสียงฟ้าผ่า จักรพงษ์หายใจถี่สั่นเหมือนจะขาดใจ ริมฝีปากแห้งผากค่อยๆขยับ วันนั้นมีคนใส่เครื่องแบบเหมือนเรา รัชชะงักไปชั่วขณะ สายตาเต็มไปด้วยความลังเลแต่ปืนยังไม่ลดลง จักรพงศ์ฝืนยกมือเปื้อนเลือดชี้ไปทางทิศเหนือ มันคือผู้พันไม่ใช่ฉัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางสมองของทุกคน อนันต์หันมองรัฐเห็นความสับสนเริ่มปะทุขึ้นในดวงตาเพื่อนเก่า แต่ก่อนใครจะทันได้ถามอะไรต่อ เสียงรถบรรทุกเครื่องยนต์หนักก็ดังสนั่นจากด้านเหนือ ไฟหน้ารถทะลุม่านฝนเข้ามาอย่างรุนแรง เงาร่างในชุดทหารเต็มอาวุธก้าวลงจากรถ และที่ยืนอยู่กลางกลุ่มนั้นคือผู้พันที่จักรพงศ์เอ่ยชื่อ ผู้พันก้าวลงมาช้าๆ เสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นดังชัดในสายฝน ไฟหน้ารถส่องจากด้านหลังทำให้ร่างเขาเหมือนเงามืดใหญ่คืบคลานเข้ามา สายตาของอนันต์จับจ้องไม่กระพริบ รัฐยกปืนขึ้นสูงกว่าเดิม จักรพงศ์ยังคงนอนหายใจรวยรินบนพื้นเปียก ผู้พันเดินตรงมาหยุดตรงกลางระหว่างทั้งสามคน เสียงฝนกระแทกหมวกเหล็กของเขาดังกราว เขากวาดตามองช้าๆดวงตาคมเหมือนใบมีด พวกนายคิดว่ารู้ความจริงงั้นหรือ เสียงของเขาหนักแน่นเย็นชาราวกับไม่มีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ คนที่ต้องตายไม่ใช่แค่เขา รัฐตะโกนทันทีวันนั้นครอบครัวฉันถูกฆ่านายอยู่ตรงนั้น เสียงเขาสั่นด้วยความโกรธและความเจ็บปวดที่กดไว้หลายปี ผู้พันยิ้มมุมปากเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่นิดเดียว ถูกต้องเขาพูดเสียงเรียบแต่พวกเขาไม่ใช่เป้าหมายเดียวของฉัน ก่อนใครจะทันได้ขยับ ผู้พันควักปืนออกมาอย่างรวดเร็ว และเล็งมาที่อนันต์อย่างไม่ลังเล ฝนยังคงตกหนักราวกับฟ้ากำลังชำระล้างทุกสิ่ง เสียงปืนของผู้พันเล็งตรงมาที่อนันต์ เวลาชะงักงันเหมือนหยุดหมุน จักรพงศ์ฝืนแรงเฮือกสุดท้าย ร่างที่เต็มไปด้วยเลือดพุ่งเข้ามาขวางปืน เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง ร่างเขาล้มลงต่อหน้าทุกคน เลือดไหลรวมกับฝนบนพื้นโคลน ดวงตาเขาจับจ้องอนันต์เป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากเปื้อนเลือดยกยิ้มจางๆอย่าเชื่อมันเสียงเขาแทบไม่ได้ยิน รัฐตะโกนลั่นความโกรธและความจริงที่เพิ่งเปิดเผยประตูขึ้น เขายิงสวนไปที่ผู้พันทันที เสียงปืนดังสนั่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้พันล้มลง ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง ดวงตายังไม่ยอมปิดจนลมหายใจสุดท้ายหมดลงในสายฝน เงียบงันกลับมาอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนเสียงลมและเสียงหายใจหอบของผู้รอดชีวิต อนันต์นั่งลงข้างร่างจักรพงศ์ มือกำล็อกเก็ตไว้แน่น ภาพครอบครัวในนั้นยังคงรอยยิ้มเหมือนเดิม ราวกับไม่เคยรับรู้ถึงเลือดและความเจ็บปวดทั้งหมด รัฐยืนเงียบปืนหลุดจากมือ เขามองไปที่ร่างผู้พันแล้วมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำเหมือนกำลังถามหาความยุติธรรมที่ไม่เคยมีอยู่จริง อนันต์ลุกขึ้นช้า สายฝนเริ่มซา เขาเดินออกจากซอยแคบที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ไม่หันกลับไปมองสิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลัง เพียงเสียงก้าวเท้าและลมหายใจที่หนักอึ้ง พาเรื่องราวทั้งหมดจมหายไปกับสายฝนของสงครามครั้งนั้น